ปปช.สุโขทัยติดอาวุธทางปัญญาให้ชุดสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริต เมื่อเวลา 9 นาฬิกาของวันที่ 19 ตุลาคม 2565 ณ ห้องประชุมเอนกายบูติคโฮเทล อำเภอเมืองสุโขทัย จังหวัดสุโขทัย นายปรีชา ยาศรี ผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดสุโขทัย มาเป็นประธานพิธีเปิด โครงการสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริต กิจกรรมการประชุมเชิงปฏิบัติการ คณะกรรมการชมรมสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตครั้งที่2 โดยทั้งนี้ได้มีการบรรยายเรื่องการถอดบทเรียนดำเนินโครงการ และการบรรยายเรื่องการติดอาวุธทางปัญญาให้กับสมาชิกชมรม เพื่อปักหมุดแผนที่พื้นที่เสี่ยงต่อการทุจริต การตรวจสอบระบบข้อมูล การใช้จ่ายภาครัฐ การแจ้งเบาะแสการทุจริตในการจัดซื้อจัดจ้าง กรณีศึกษาโครงการก่อสร้างภาครัฐ โดยช่วงบ่ายมีการจัดกลุ่มฝึกปฏิบัติงานใช้เครื่องมือในการเฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยงต่อการทุจริต โดยการใช้งานเว็บไซต์ภาษีไปไหน www.govspending.data.go.th การแจ้งเบาะแส การทุจริตในการจัดซื้อจัดจ้าง กรณีศึกษาโครงการก่อสร้างภาครัฐ การตรวจสอบ การสังเกตเบื้องต้น งานคอนกรีตเสริมเหล็ก เสริมคอนกรีต อุปกรณ์ตรวจสอบเบื้องต้น โดยมีวิทยากรโค้ช กรรมการชมรมเจ้าหน้าที่สำนักงานปปช.ร่วมกันในครั้งนี้ กิติพรดวงจันทร์สุโขทัย ภาพข่าว ณรงค์พัฒน์ขำ News24 ศูนย์ข่าวภาคเหนือรายงาน